ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันวันนี้พามาสนาม ทางด่วนคลองห้าครับบึงยี่โถ ชมเปตองทีม ชายสามคนนะครับ ประเภททั่วไปอันนี้เป็นคู่ของประธานหนูเจอกับลุงบัวสามนะครับ ก็ ไอดอลของ หลายๆคนนะฮะประธานหนู คนติดตามเยอะอยู่แต้มเท่าไหร่พี่เมื่อกี้ หนึ่งศูนย์นะเดี๋ยวผมจะให้ดูคู่นี้ลองดูนะครับ ลุงบัวเข้าไปตองดีครับอันนี้ไม่ชื่อบัวรู้ชื่อบัวหรือเปล่าชื่อแต่เรียกตามทีมเขา ทีมลุงบัวสามดูน้องเขาจะตี นี่ก็ตีไปตองดีเดี๋ยวดูนะ ลอยมา มา จอดพร้อมเลย ปล่อยลูกมาสวยมากนะถึงถึงด้วย จะให้ดูนะ พี่ยุทธก็จะสลับดอกหรือเปล่าไม่แน่ใจดูนะครับ สลับขั้วสลับขั้วไม่ครับเอาแค่ตายครับ จากลูกตีจอดเมื่อสักครู่นี้ทีมประธานหนูได้เปรียบลูกนะครับตอนนี้ โอ้ยอีกสนามหนึ่งพี่จำหลัดตีแบบ ออกทั้งลูกทั้งแก่นนะครับ ลุงโอ้ยลุงเข้าดีสองลูกเลย แก่นจะออกสละมังเข้าไปตองอย่างเงี้ย มาดูนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศในสนามน้องเขาจะตีปั้ง โอ้ยตีตรงดีมากเลย ลูกนี้ไม่จอดครับ โอ้ยประธานหนูเดินเข้ามาโยนเอาซื่อๆนี่ <laughs> ดูน้องเขาจะเดินเข้าไปเข้าวงแล้ว ดูไปตองเป็นไหมครับ เนี่ยน้องเข้ามาโอ้ยเข้าดีด้วยนะสนามสนามนี้มันฟุกครับ ดูพี่เอสตีครับตอนนี้ เดี๋ยวจะตีดีบอถ้าตีถูกได้เปรียบต่อไปนะครับได้เปรียบลูกหนึ่งน้องเขาตีจอดไว้ก่อนนะครับ ทุก อุ้ยนี่ลูกเท่ากันแล้วครับตอนนี้พี่เอสตีผิดนะ ลูกเท่ากันลูกเท่ากัน อ่าพี่เอสต้องโดนนะครับลูกนี้เออ <laughs> อ่านะครับตอนนี้เหลือลูก เท่าฮะประธานหนูเหลืออยู่หนึ่งนะครับ ตึ้ง อ่าลูกนี้แพ้ประธานหนูครับ เออนึกว่าจอดเอาห้า อ่าพี่ยุทธเหลือลูกหนึ่งนี่ครับ พี่ยุทธเหลือหนึ่งลูกครับ ได้หนึ่งเสียหนึ่งเอ้า ได้แต้ม <laughs> หนึ่งหนึ่งครับ <laughs> โอ้ลุงบัวเข้ามา แวบโอ้ยเข้าไปตองดีจังเลยอ่ะ ด้านนี้ลุงเขาเข้าไปตองได้ทุกเม็ดเลยดูน้องเขาตีก่อนนะครับ มา ปั้งวู้ตีสวยมากครับเอาแก่นฝากผมละ คะแนนหนึ่งสามครับลูกเมื่อสักครู่ประธานหนูเข้ามาก่อนก็ ถึงหลุดถึงไม่หลุดประมาณนั้นนะครับ จะดูนะ ลุงบัวเข้ามาโอ้ยลุงนี้เปลี่ยนแน่โยนอย่างเงี้ย ด้านนี้ลุงก็เข้าไปตองดี ดูน้องเขาจะตีลูกนี้ครับ ลอยลูกมาตรงมากเลย ดีถ้าตกใต้ลูกกว่านี้จอดเลยครับ ดูลุงบัวจะเข้ามาอีกลูก น่ะดูลุงบัวเข้ามาอีกลูกนึง ชุบโอ้ยเข้าสวยมากครับสองลูกเลยครับ เอ้านึกว่าตก น้องเขาจะตีลูก ตุ๊บโอ้ลูกนี้ก็ตีสวยครับ ไม่โดนแก่นเลยตีสะกิดออกนะครับ ลูกลูกนี้เขาที่เขามากั้นนี้เผื่อมันกระเด็นลูกสนามอื่นกระเด็นมาโดนออกนะครับอันนี้ ดูน้องเขาเข้ามา โอ้ลูกนี้ก็เข้าสวยดึงลูกอยู่ดียังเลย อยู่ที่พีเอสตีแล้วครับ ดูพีเอสจะตีลูกนี้ครับ โดนนะครับโอ้ตายครับเจ็บออกข้างนิดนึงครับ เอาทีนี้เหลือลูกสามต่อสองนะครับ อ่าดูน้องเขาเข้ามาโอ้ลูกนี้ดึงสวยมากครับ อ๋อพีเอสไม่เตะให้ประธานหนูเข้า เพราะว่าพี่ยุทธเหลือสองลูกประมาณนั้น โอ้ยลูกนี้แท็กออกงามแท้ ตีเปลี่ยนวะสั่น อ๋อ ผมอยู่ตรงลูกเลยครับไม่เคลื่อนแล้วอ่า นั่งอยู่สูงเติบ ไม่เป็นไรครับ ทีนี้ ครับ เหมือนจะสั่งตีครับ ตีหนึ่งเพื่อหนึ่งอยู่ปั้งโอ้โห คุมสองเลยอ่าดูลูกเข้าพีเอสครับ เข้าเพื่อจะเอาหนึ่งแต้มนะตอนนี้ จ๊บโอ้ได้หนึ่งหนึ่งสามใช่ไหมครับ สามสองฮะ สองสามครับทีมประธานหนูตามอยู่นะครับตอนนี้สองสามฮะ ลูกนี้ประธานหนูจะเข้าครับ มาแล้วเปลี่ยนครับ ลูกนี้จะตีเลยฮะ ลูกนี้พิยุทธจะตีครับ ลูกไม่ตรงนะครับตีเบี้ยวไปนิดนึง ลูกลูกเหมือนเกินระยะ ดูลุงเขาจะเข้ามา เข้ามาหนึ่งโอ้ยเกือบหรือเปลี่ยนเกือบเปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยน ดู ลูกพี่เขาจะตี ลูกนี้โดนอุ้ยเต็มเม็ดเลย เต็มแบบเต็ม ดูประธานหนูจะเข้ามาครับเอาแบบแค่ในโซนงั้นไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรแต่แต่โอ้เกือบเปลี่ยน น้องเขาจะตีครับตีลูกบอล ลูกนี้ค่อนข้างไกลนะครับเก้าเมตรตียาก ดูอ่าดูลอยมาอุ้ยตรงมากเลยแต่ข้ามไปนิดนึงครับลูกได้เปรียบนะ แต่ว่า เอสจะแท็กเข้ามาได้ไหมอุ้ยเปลี่ยนด้วยครับ ไม่แท็กอย่างเดียวดูนะครับ เหมือนสั่งตีนะฮะ มันจะทำยังไงตีโอ้ยตีต่ำไปนิดนึงครับ ลูกนี้ต้องเข้าแล้วครับ เพราะว่าอีกฝั่งเหลือสองลูก ครับ ต๊บโอ้ยลูกนี้คุมดีมาก อ่าถ้าน้องก็ตีโดนลูกนี้จะรับสองกันดีนะครับ มายืนคู่กันแต่ว่ายืนคู่ลูกตัวเอง ดูนะครับ อ่าลอยมาอุ้ยเปิ้งโอ้ยออกลูกเดียว <laughs> อ่าพี่เอจะได้ตีซ้ำอีกลูกหนึ่งนะครับถ้าตีไม่โดนได้แต้มเดียว อ่าดูลูกนี้ครับ ป้องอ้าวสองแต้ม <laughs> สี่เท่าโอ้ยมาก อ่าดูต่อครับลงใครจะเข้ามา ชาร์จบล็อกโอ้ยนี่ก็เข้าสวยครับ ดูพิยุทธจะสลับดอกได้หรือไม่ อ่าดูพิยุทธมา ปั้งจอด จอดสวยครับลูกนี้ ประธานเนี่ยเข้ามาครับเสียสองอยู่ โอ้ลูกนี้ก็โยนสวยครับโอ้ ว้าวเปลี่ยนด้วยครับ ลูกนี้อาศัยฟุก <laughs> เปลี่ยนบนด้วย <laughs> พิยุทธได้ฟาดแล้วครับ ตำแหน่งนี้ไม่น่าจะพลาดเด่นเกินอู้ทำไมงอมาหาลูกตัวเอง <laughs> เตะไป <laughs> อ๋ออย่าเพิ่งพังนะรอถ่ายนะจำหลัดก่อน อืม
รถพักกี่ลูกมันจะเก็บขึ้นมาไหม
คะแนนแปดต่อสี่นะครับลูกลูกในมือมันพอเกมนะถ้าน้องเขาเข้าไม่ตัดนะลุงเข้าก่อนมา โอ้โห บังเนาะ อ่าดูนะครับ
มีมียอดมียอดได้เงินบ้างไรอ่ะ
ฮะ ไม่ได้หรอกครับเมื่อกี้คนดูสองร้อยกว่าผมว่าช่องหมอลำมาไลฟ์เหลืออยู่หกสิบคนแล้วใกล้หมดแล้ว ผมไม่เคยเอาช่องนี้ไลฟ์ไม่ต้องหรอก
ก็มียอดไลค์ได้เงิน
ฮะ โอ้ยช่างมันเดี๋ยวประธาน เอ้ยตีงามแท้ <laughs> ตีสวยครับตีสวยลูกนี้ไม่อยู่นะครับ
แล้วมีกดจะแกะออก
อ่าโอ้ยลูกนี้สวยอยู่นะถึงไหมไม่ถึงครับ ตอนนี้แปดแต้มเก้าแต้มลูกอยู่ในมือพอเจมนะครับนะ ลูกนี้ต้องตัดให้ได้นะครับ อ่านะน้องเขาจะเข้ามา งามแต่ไม่เปลี่ยนนะ
มาท้ายบอกจะเอ็กซ์สองลูกเข้าไม่ได้กลับบ้านเลย
เอาดูนะครับ
เข้าเข้าไม่เกมอาทิตย์หน้าไม่ต้องเล่น
ลูกอยู่ในมือพอเจมนะครับ ถ้าเข้าได้สองลูกก็เจมแล้วไปตองดูนะครับ ลูกบนก็คุมดีอยู่ ดูพีเอสเข้ามา ปั๊บโอ้โห มือไม่ว่าง <laughs> พีเอสเข้าไปตองดีอยู่แล้วถ้าไม่โดนหินไม่ปิดนะครับเพราะว่าเขาปั่นลูกไงไม่รู้ผมก็ดูไม่เห็น มาดูครับ ลูกนี้คือลูกเกมนะครับเข้าได้ อ้าวอ้าวเปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยน เกมครับโอ้โห เป็นว่าทีมประธานหนูชนะไปก่อนเข้ารอบไปก่อนนะครับส่วนทีมลุงบัว ไปตัดล่างกับน้าจำหลัดครับโอ้ย